เมนูวันนี้เรามาทำปลาทอดแกงกะหรี่ครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำง่ายๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบกันเลยครับ เริ่มกันที่ เนื้อปลาทับทิมครับสำหรับเนื้อปลาทับทิมนี้ 1 ตัวนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเช่นเดิม แล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะคลุกกับเกลือ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ก่อนที่จะไปทอดกัน เรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ในส่วนการทำแกงกะหรี่นะครับ แน่นอนที่สุดก็คือตัวน้ำกะทิครับ ซึ่งก็ใช้น้ำกะทิประมาณสัก 1 กล่องได้นะครับ ตรงนี้ประมาณสัก 2 ถ้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ พริกแกงกะหรี่ครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นพริกแกงกะหรี่แบบน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราจะใช้พริกแกงกะหรี่แบบเป็นก้อนหรือว่าเป็นผงก็ได้เช่นกัน เป็นผงกะหรี่ก็ได้นะครับ ตอนนี้ที่นี่หาได้แบบนี้ก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อน ในส่วนต่อมาครับเป็นพวกผักและสมุนไพรต่างๆ ที่เราจะใส่เข้าไปในตัวแกงกะหรี่นะครับ เริ่มที่หัวหอมครับ ก็เป็นหัวหอมใหญ่ ลูกไม่ต้องใหญ่มากนักก็ได้นะครับ เพราะถ้าหากว่าทำถ้วยไม่ใหญ่มากนัก ปอกแล้วก็ซอยให้เป็นชิ้นแบบ ผ่าเลยก็ได้ครับ ผ่าซีกหรือเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย นอกจากนั้นก็ยังมีหอมแดงครับ อีกประมาณสัก 2-3 หัว ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ข่าอีกประมาณสัก 1 แง่ง ก็ประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะได้ครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเช่นกัน อีกอันนึงต้นหอมครับสำหรับต้นหอมนี้ตัดเป็นท่อนๆได้เลยนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ตัดรากออก ตัดยอดออก ก็เหลือแค่เป็นท่อนๆ เตรียมไว้สัก 4-5 ท่อนได้นะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีซีอิ๊วขาวครับอีก 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ และสุดท้ายเกลืออีกประมาณสัก 1 ช้อนชาก็น่าจะพอนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้ว เรามาเตรียมคลุกเนื้อปลากันเลยครับ เราเนื้อปลาคลุกกับเกลือแล้วก็แป้งอเนกประสงค์ได้เลยครับ คลุกเนื้อปลาพอประมาณนะครับ และหลังจากนี้ตั้งกระทะเตรียมทอดปลากันได้เลยครับ เดี๋ยวพยายามจะทอดปลาให้เกรียมกรอบมากที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราไปใส่กับแกงกะหรี่แล้ว ตัวเนื้อปลายังไม่นิ่มเกินไปครับ ครัววันนี้แปลกตาไปนิดนึงนะครับ ก็เป็นครัวใหม่ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆก็ไม่ค่อยครบครันเท่าไหร่นะงั้นใช้ทุกอย่างไปเรื่อยๆตามเท่าที่มีไปก่อน แต่แน่ๆอาหารยังอร่อยเหมือนเดิมครับ เราได้เนื้อปลาที่ทอดกรอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พักเนื้อปลาไว้ก่อน แล้วก็ตั้งกระทะอีกครั้งหนึ่งเพื่อเตรียมทำน้ำแกงกะหรี่กันครับ เมื่อเราตั้งกระทะเรียบร้อยแล้ว เอากะทิใส่กระทะได้เลยครับ ตอนนี้เมื่อกะทิเริ่มเดือดนะครับ แล้วก็เริ่มแตกมันเรียบร้อยแล้ว เราใส่ตัวผงแกงกะหรี่ได้เลยครับ หรือว่าตอนนี้สำหรับของเราที่มีก็คือเป็นน้ำพริกแกงกะหรี่นะครับ และเมื่อทุกอย่างเริ่มเข้ากันได้ดีนะครับ ก็ใส่เครื่องปรุงกันได้เลย เริ่มกันที่หอมแดงซอยครับ ตามด้วยข่าซอยครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมใส่ต้นหอมซอยไปสัก 4-5 ต้นก่อนครับ เมื่อผัดทุกอย่างจนเข้ากันเรียบร้อยดีแล้วเริ่มปรุงรสกันได้เลยเริ่มที่เกลือครับ ซีอิ๊วขาว หลังจากนั้นเอาหัวหอมใส่เข้าไปได้เลยครับ และหลังจากนั้นเอาปลาทอดลงกันครับ เมื่อคลุกเคล้าปลาทอดกันสักครู่เรียบร้อยแล้วปิดไฟนะครับแล้วก็สุดท้ายตามด้วยน้ำมะนาวเราใส่น้ำมะนาวสุดท้ายนะครับหลังจากที่ปิดไฟเรียบร้อยแล้วเพราะว่าถ้าใส่น้ำมะนาวไปในขณะที่กำลังเปิดไฟร้อนๆอยู่เนี่ยตัวน้ำมะนาวจะขมได้นะครับเพราะฉะนั้นใส่ให้เปรี้ยวต้องใส่ตอนหลังสุด เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมาจัดจานกันได้เลย เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ปลาทอดแกงกะหรี่ครับเป็นปลาทับทิมทอดกรอบนะครับอร่อยๆแล้วก็ผัดกับตัวแกงกะหรี่ในแบบของสไตล์เวียดนามนะครับก็ลองทำกันดูครับเมนูนี้ทำไม่ยากเลยทีเดียวเดี๋ยวมาแต่งหน้าอีกนิดนึงครับเติมต้นหอมซอยสดๆด้านบนอีกเล็กน้อย แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกแดงชี้ฟ้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเขียนคอมเมนต์พูดคุยแนะนำรายการกันได้นะครับและต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์ม ฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและที่สำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยครับพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ